วันนี้มีการไต่สวนพยานในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวนะครับซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยในนัดที่สองวันนี้จะสอบพยานรวมสี่ปากนะครับโดยสองในสี่คนอยู่ในคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวด้วย ติดตามจากคุณภัทราชวนชมครับรายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ คุณภัทราเชิญครับ
ค่ะคุณจตุรงค์คุณพึ่งนภาขณะนี้เป็นการไต่สวนพยานปากแรกในประเด็นการตรวจสอบบัญชีโครงการรับจำนำข้าวค่ะซึ่งทนายฝ่ายจำเลยก็ได้ตั้งข้อสังเกตถึงการทำหน้าที่ตรวจสอบและข้อกฎหมายค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจำเลยในคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวเดินทางถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อเวลา เก้านาฬิกาค่ะตามนัดหมายสืบพยานฝ่ายโจทก์นัดที่สองรวมสี่ปากจากทั้งหมดที่อัยการสูงสุดยื่นขอเบิกความไว้สิบสี่ปาก นางสาวยิ่งลักษณ์แสดงความพร้อมในการต่อสู้คดีตามกระบวนการทางกฎหมายและทีมทนายความได้เตรียมความพร้อมทั้งข้อมูลและหลักฐานที่เกี่ยวข้องและจะซักค้านพยานฝ่ายโจทก์อย่างเต็มที่ค่ะ
ก็มีอยู่แล้วอะค่ะ เราเองก็อย่างในในวันนี้ก็มีในเรื่องของการเตรียมซักค้านถามกับพยานฝ่ายโจทก์นะคะ ก็เรายืนยันว่าเราก็เตรียมทำงานอย่างเต็มที่ทั้งทีมทนายความนะคะ ทั้งในเรื่องของพยานหลักฐานต่างๆ ในการที่จะพิสูจน์ต่อชั้นศาลค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ย้ำว่าการต่อสู้คดีรับจำนำข้าวจำเป็นต้องใช้ทีมทนายความที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและปฏิเสธกระแสข่าวการจ้างวานทีมทนายชาวต่างชาติค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตุลาการศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนพยานสี่ปากประกอบด้วยนางสาวสุภาปิยจิตตินางสาวแน่งน้อยเจริญทวีทรัพย์นางสาวสริสาการพิทยาและนายสุพัฒน์เอี้ยวฉาย โดยพยานปากแรกที่ขึ้นเบิกความคือนางสาวแน่งน้อยเจริญทวีทรัพย์ซึ่งเป็นนักวิชาชีพการตรวจสอบบัญชีและเป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวรอบบัญชีวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ได้รับการแต่งตั้งตามคำสั่งคสช.ค่ะ ทั้งนี้ทีมทนายความจำเลยได้ซักค้านในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชี รวมไปถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยนางสาวแน่งน้อยได้ชี้แจงขอบเขตการทำงานของคณะอนุกรรมการชุดนี้ที่เน้นเฉพาะในรอบสองบัญชีนี้เท่านั้นค่ะไม่รวมข้อมูลบัญชีก่อนหน้านี้และชี้ว่าโครงการรับจำนำข้าวมีการทำบัญชีที่กระจัดกระจายจึงทำให้ต้องเข้ามาทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีตามคำสั่งของคสช.ค่ะ ขณะที่นางสาวสุภาปิยะจิตติในฐานะอดีตประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวเป็นหนึ่งในพยานที่น่าจะถูกจับตามองมากที่สุดหลังเป็นที่คาดการณ์ว่าอาจจะให้ข้อมูลที่มีน้ำหนักในการพิจารณาคดีเพราะเตรียมจะอ้างตัวเลขการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เคยระบุไว้ในอดีตว่ามีข้าวหายไปจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านตันค่ะ ทั้งนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีมติรับฟ้องคดีรับจำนำข้าวที่อัยการสูงสุดยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยข้อกล่าวหาว่ากระทำความผิดต่อหน้าที่ราชการทั้งตามกฎหมายอาญาและกฎหมายปปช.กรณีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวค่ะ สื่ออนุศาลอนุญาตให้สื่อเข้าฟังการไต่สวนพยานได้จนจบกระบวนการค่ะขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยถูกจัดวางไว้อย่างเข้มงวดไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในศาลค่ะ
ขอบคุณครับคุณภัทราครับ
ค่ะ